ครับวันนี้จะมาชวนทำข้าวหมากกินกัน เมื่อวัยสูงขึ้นอายุมากขึ้นก็ชอบกินหวาน แต่กินหวานจากขนมนี่ก็อันตรายจะเป็นเบาหวาน แต่ข้าวหมากนี่ไม่มีนะครับ เพราะว่าข้าวหมากเป็น โปรไบโอติก เป็นอาหารที่หวานจากธรรมชาติ ไม่ใช่หวานปรุงแต่งหรืออาหารแปรรูป มีจุลินทรีย์ตัวดีที่ช่วยย่อยอาหาร ในกระเพาะเราครับ วิธีทำก็ไม่ยาก ซื้อข้าวเหนียวมา ผมจะทำทีละกิโล จากหนึ่งกิโลเนี่ยเราจะแช่ข้าวเหนียวไว้หนึ่งคืน ตอนเช้าเราก็จะนึ่งนะครับ ระหว่างนี้เราก็ระหว่างนึ่งข้าวเราก็เอาลูกแป้งออกมาจากตู้เย็น ลูกแป้งเราสั่งซื้อจาก ออนไลน์ก็ได้นะครับ มาเก็บไว้ในตู้เย็น แต่ก่อนจะทำนี่ต้องเอาลูกแป้งออกมาจากตู้เย็นก่อน นะให้เขาเจออุณหภูมิปกติเชื้อเขาจะได้เดินได้ พอระหว่างที่อยู่ในตู้เย็นเขาจะเขาจะหยุดพักนะครับ เมื่อ ยกหม้อข้าวยกหวดกับหม้อนึ่งมาที่ก๊อกน้ำแล้วก็ เปิดน้ำใส่แล้วก็คน เอาทัพพีหรือเอาไม้คนคน คนให้ ให้ข้าวเหนียวไม่ไม่ไม่ติดกันเป็นก้อน พอแยกออกจากกันได้เนี่ยเราก็ จากนั้นเราก็ ปล่อยให้สะเด็ดน้ำอีกประมาณสองชั่วโมง เราก็หาถาด หรือว่าหากระด้งอะไรก็แล้วแต่มา เราก็เอาข้าวเหนียวเทใส่ เกลี่ยให้ให้เสมอกัน ลูกแป้งที่เราออกจากตู้เย็นแล้วเราก็มาบด บดเป็นผง ในลูกแป้งหนึ่งลูกเนี่ย จะทำข้าวได้ถึงสามกิโล ผมก็จะแบ่งเป็นสามครั้งนะครับ แล้วก็เอาช้อนชามาตัก ตักผงที่เราบดแล้วเนี่ย แล้วก็หาตะแกรงตาดีๆ ก็มาเป็นหนึ่งส่วนสามปลายช้อนแค่นั้นเองนะครับ ใส่ในตะแกรงแล้วก็เคาะเคาะเคาะวนไป วนเสร็จแล้วเราก็พลิกพลิกข้าวเหนียว ทำอย่างนี้สี่รอบ นั้นนั้นลูกแป้งเราก็จะเก็บทำได้อีกครั้งสองครั้งนะครับ จากนั้นก็เอาเอาข้าวเนี่ยใส่กล่อง เมื่อใส่กล่องเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาให้เรียบร้อยหา หากล่องหรือหาอะไรที่มิดชิดเอาไม่ให้แสงถูกนะครับ เพราะว่าเขาชอบที่มืด อากาศถ่ายเทได้สะดวก พอพอเก็บไว้ ประมาณสมมติเราทำตอน ตอนเช้าวันนี้ ก็เช้าอีกวันหนึ่งเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ แล้วเราก็ ยังยังไม่หวานมากเท่าไหร่ ถ้าเราให้หวานก็ สามสิบชั่วโมง รับรองหวานเจี๊ยบ เก็บใส่ตู้เย็นกินได้เป็นอาทิตย์ ลองทำดูนะครับ